สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็ เราจะมานะคะเอาต้นไม้นะคะลงดินนะคะ ต้นไม้ลงดินนะคะไม่ใช่ลงดินนี่นะคะลงในกระถางนี่ค่ะ นี่เขาบอนสีไม่ได้ซื้อนะคะเขาให้มาเราก็จะมาเอามาลงนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ จะมาลงในกระถางนะคะนี่ยังให้สวยงาม อันนี้ให้มานะคะได้มาสองต้นเลย นี่นะคะเดี๋ยวเราผสมดินนะคะผสมดิน ปุ๋ยคอกกับน้ำหมักนะคะที่เราผสมเอาไว้นะคะแล้วเราก็มาใช้ดินนะคะ ผสมให้มันเข้ากันนะคะแล้วเราก็ใช้น้ำหมักที่เราหมักเอาไว้นะ นี่นะคะ เราลองดูนะคะ นี่ เราก็จะเอา ลงในกระถางนี้ก่อนนะคะทดลองดูนะคะ เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรลองนะคะผ้ามันซึมน้ำได้ไม่เป็นไรนะคะ กากมะพร้าวเราไม่มีก็ไม่เป็นไร นะคะ เดี๋ยวเราจะตักนะคะลง ไปก่อน ค่ะ เพราะ เราก็ได้มาเนาะ นี่นะคะ เราก็ผสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งปุ๋ยคอกทั้งน้ำหมักนะ เราก็ผสมดินใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ ต้นไม้นะคะเขาดี เดี๋ยวเราจะเอานี่ ลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาโต๊ะหาที่ตั้งก่อนค่ะ พิเศษไปเลย สวนบนบ้านของเรานะคะ นี่เราเอาต้นนี้ลงก่อน นี่เราก็แยกตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะลงเขานะคะ ต้นนี้อยากมีรากแล้วนะคะ เราก็จะลงไปก่อน รากเขาเยอะ นี่นะคะ ใส่กระถางนี้ก่อนนะคะกระถางใหญ่เรายังไม่มีเนาะ อยากใส่กระถางใหญ่เหมือนกันนะ ก่อนนะคะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกระถางหน่อย ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะกระถางเราเนี่ย นะคะเดี๋ยวเอาต้นนี้ออกก่อนนะคะอย่าให้เขาสวยรากเขา ออกเยอะแล้วนะคะแล้วเราก็ ใช้วิธีนี้เลยเราใช้น้ำหมักนะผลไม้นะคะ ก็ อันนี้ใช้ผ้ารองตรงนี้ก่อนผ้ามันซึมน้ำได้ไม่เป็นไรถ้าเราไม่มีกากเราก็ใช้ผ้านั่นแหละ นะคะใส่ลงไปเพื่อที่จะไม่ให้ นี่ค่ะเดี๋ยวเรานี่ก่อนนะ นี่ค่ะ นี่นะคะใช้มือเลยค่ะไม่ต้องใส่ถุงมือ เดี๋ยวเราก็ล้างแล้วจ้ะ เพื่อนบ้านให้มานะคะพี่เขาปลูกเอาไว้แล้วเขาก็ให้เราเราก็ให้มาเราก็เอามาปลูกดูนะคะ ให้เลยนะคะไม่ใช่ว่าซื้อแล้วนะคะ นี่เราก็ต้องรักเขาให้มากๆนะ จะอยู่แดดจัดไม่ได้เราต้องให้เขาอยู่ที่แบบว่า แดดอ่อนนะคะเพราะว่า เขาจะโดนแดดมากไม่ได้ นี่แบบนี้เลยจะได้สวย นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ เราใช้น้ำหมักนะคะผลไม้นะคะ แล้วก็ดินผสมแล้วก็ผสมด้วยน้ำหมักนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นไม้เขาดินดีขึ้นนะคะ จะได้แบบสวยๆนี่นะคะเดี๋ยวเราใส่แบบนี้ไปเลยค่ะ ต้นนี้ เก่งมาก นี่ลงนะลงแล้วนะจ๊ะ ลงกระถางแล้วนะจ๊ะแช่น้ำมานาน คนที่ปลูกเขาก็เอาไปแช่น้ำเขายังไม่ได้ลงกระถาง เราก็เอามาลงกระถางซะ ใส่ใบนี้นะคะ ใบนี้ไม่อยากให้เสีย นี่ค่ะ นี่เลย จะเอียงไปหน่อยนะ นี่เอาให้ตรงๆสวยไหมคะ กระถางไม่สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ต้นเขางามแล้วกัน นี่นะคะ นี่นะคะอีกต้นหนึ่งลงไปแล้วนะคะ อันนี้กระถาง นะคะได้หนึ่งต้นแล้วนะจ้าไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ไว้ตรงนี้นะคะเราก็มาทำ สวนครัวบนบ้านนะคะมันก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ คนละพันธุ์กันนะคะแต่เป็นบอนสีคนละพันธุ์กันแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เขาให้มาเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาเอานะ เขาให้ก็ขอบคุณคนที่เขาให้มาด้วยนะเขาให้เรามาก็ขอบคุณมากนะคะ เราผสมนี่นะคะถ้าผสมเนี่ยคะมัน พวกใบนะคะผสมน้ำหมักของเรานะคะ น้ำหมักของเราหมักได้ประมาณ10 ปีแล้วนะคะเราก็จะเอาน้ำเชื้อเข้ามาผสมกับน้ำอีก2 ลิตรนะคะ2 ลิตรก็ผสมใส่ขวดเอาไว้แล้วเราก็เอามาเทผสมกับดินนะคะเพื่อที่จะให้เขาสวยงามขึ้นเนาะ ให้แบบว่างอกงามดีขึ้นจ้ะนี่แหละค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูอีกชนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวทำเสร็จอีกชนิดหนึ่งเราก็จะให้ดูนะคะว่าแต่ละชนิดนะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยว อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่กระถางมาให้ดูนะที่หลังเลยนะคะแล้วก็มีต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้นใหญ่นะแต่เราก็ไม่ค่อยรู้ชื่อหรอกว่าชื่ออะไรลืมแล้วเขาบอกแล้วลืมแล้วค่ะ ชอบปลูกแต่ไม่ค่อยรู้ต้องไปศึกษาเอานะคะแต่เราศึกษาเกี่ยวกับน้ำหมักผสมน้ำหมักนะคะว่าทำไมน้ำข้าวนี่ก็ผสมคู่กับน้ำหมักได้นะคะเจริญมากเลยงามงามเลยนะจ๊ะบอกไว้เลยนะคะงามมากๆนะคะทุกอย่างที่เราทำนะคะ ทำจากใจนะคะเวลานี้นะคะอาจจะดูว่าไม่สวยนะคะเดี๋ยว ถ้าเรามีโชคมีลาภก็ขอให้งาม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 นะคะ ค่ะงามมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะอันนี้เราก็ผสมดินสวนบนบ้านนะคะเขาเรียกว่าสวนบนบ้านถึงจะไม่ใหญ่นะคะก็มีความสุขได้นะ ไม่ใหญ่ก็มีความสุขเดี๋ยวเราจะหากระถางนะคะมาผสมอีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวไว้ไปรับชมนะคะต่อไปตอนนี้เราก็ให้ชมหนึ่งต้นที่เราผสมอยู่ค่ะต้นนี้นะคะบอนสีนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเดี๋ยวไปศึกษามาก่อนนะคะใครรู้ชื่อก็บอกด้วยบอนสีอะไรนะคะคนที่เก่งบอนสีก็บอกด้วยเด้อนะคะ เราก็เอามาแบบว่าทำให้สวยๆนะคะ ให้ดูเขาให้มาเป็นน้ำใจเราก็ต้องเอาเขามานะคะ เอา มาใส่เลยนะคะให้เขามีชีวิตชีวาเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะแล้วเดี๋ยวปัดตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปผสมดินต่อนะคะอันนี้ก็ให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะสาธุค่ะ